สวัสดีครับ วันนี้ก็พามา ชมตัว XLT นะครับ ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอ ในส่วนของตัวโปร ในการใช้เงินออกรถที่น้อยที่สุดนะครับของตัว XLT 4 ประตูนะครับ ออโต้นะครับ เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ตัว XLT นะครับ 4 ประตูออโต้ราคารถจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับตรงนี้ นี่ราคารถ หรือถ้าเป็นตัวแมนนวลก็จะเป็นราคา 844,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าทำดาวที่ 15% นะครับ จริงๆแล้ว ถ้ารวมพวกจดทะเบียนมัดจำป้ายอะไรพวกนี้ไปด้วย เบ็ดเสร็จลูกค้าจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ประมาณ 140,000 นะครับ 140,000 คราวนี้ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวโปรใช้เงินออกรถน้อยก็คือณตอนนี้นะครับเดือนนี้เลย ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ จากยอด จริงๆที่จะต้องใช้ออกรถก็คืออยู่ที่ 140,000 ก็จะเหลือแค่ 29,000 บาท นะครับ ในส่วนโปรนี้เนี่ย ชุดแต่งจะเป็นชุดแต่งมาตรฐานนะครับจำพวกฟิล์ม กรอบป้ายผ้ายางนะครับไลเนอร์นะครับขัดเคลือบสีพ่นกันสนิมอะไรพวกนี้ครับ อันนี้จะเป็น กระบะนะครับยังไม่ใส่ไลเนอร์ เนี่ยครับคือเป็นชุดแต่งมาตรฐานที่ติดให้มาพร้อมกับโปร 29,000 บาทนะครับ อัตราค่างวดจะอยู่ที่ 84 งวดเนี่ยส่งอยู่ 12,200 ถึง 12,400 แล้วแต่ไฟแนนซ์นะครับแต่ว่าไฟแนนซ์นอกเนี่ยที่ร่วมในรายการนี้ก็จะมี2ไฟแนนซ์แล้วกันครับเดี๋ยวบอกแค่นี้ก่อน แต่เดี๋ยวดูพวกในส่วนของ criteria หรือคุณสมบัติลูกค้าก่อนอีกทีหนึ่งครับว่าเราควรจะส่งของไฟแนนซ์อะไรนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยคือโปร 29,000 เนี่ยเราก็ทำดาวอยู่ที่ 15% ซึ่งกลุ่มลูกค้าก็จะเป็น กลุ่มลูกค้าที่ทำงานบริษัทนะ พนักงานบริษัทรับกินเงินเดือนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็คงจะต้องทำดาวที่ 20% ก็เดี๋ยวจะต้องมาคิด ในส่วนของ อัตราค่าใช้จ่ายอีกทีหนึ่งนะครับในการออกรถ แต่เบื้องต้นเลยเนี่ยดาว 15 เนี่ย 29,000 บาทนะครับใช้เงินออกรถได้เลย นะครับ นี่ครับ XLT ก็จะมีในส่วนของตัวกุญแจรีโมทนะครับให้2ดอกแล้วก็มี Cruise Control นะครับ มี ไฟเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติอันนี้ฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับ เครื่องยนต์ก็ 2.2 นะครับ พวงมาลัยก็เป็น มอเตอร์ไฟฟ้า นะครับตั้งแต่หัวเดี่ยวเลย ข้อแตกต่างของพวงมาลัยไฟฟ้าของตัว Ford ก็คือ ลูกค้าสตาร์ทเครื่องเนี่ยสามารถที่จะเอานิ้วเดียวเนี่ยหมุนพวงมาลัยได้เลยนะครับ ความเบาของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยแบบผ่อนไฟพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรง ซึ่งตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตรงช่วงข้างบนตรงพวงมาลัยนะครับ แต่จะอยู่ตรงช่วงล่างนะครับซึ่งพอหมุนปุ๊บล้อก็จะหมุนตามไปเลย อันนี้ข้อดีอีกอย่างนึงนะครับ แต่วันนี้เรามาเน้นในส่วนของตัวโปรซะมากกว่านะครับ โปร 29,000 บาทนะครับอย่าลืม ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มพนักงานในเครือ Ford นะครับเป็นซัพพลายเออร์อะไรพวกนี้4ประตูเนี่ย สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เอารถ0 บาทเลย ยังไงติดต่อทักสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้ว 29,000 นะครับใช้เงินออกรถ ส่ง84งวด 12,400 ประมาณนี้ครับ